สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ ก็ไปดูกัน โอเคนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นครัวซองนะคะ ของแซมมี่นะ
เสร็จแล้วอันไหนอะ
ก็นี่นะน่ารักนะคะ ซึ่งคลิปนี้อาจจะไม่ดีเพราะเราติดกิ๊บไม่เหมือนกันด้วย เป็นครัวซองนะคะ ก็เดี๋ยว ครัวซองนี่เดี๋ยวเราขอปรับสีจริงก่อนนะ โอเคนะคะก็นี่นะ ตัวแท็กนะคะเป็นของแซมมี่นะ
จ้าเดี๋ยวเอาของมาเก็บด้วยนะ
เห็นหรือเปล่า เราเอาเก็บทำไม เราเอาอะไรเก็บ ของแซมมี่นะคะ อาจจะได้ยินเสียงนะคะเราบอกเพราะเราอยู่ห้องแม่นะ แซมมี่นะแล้วมีเป็นแท็กสีชมพูแล้วมีบอลเชนสีชมพูแล้วก็สกุชชี่สีชมพูหวานมากเลยดู
ข้อสามพี่ยา
นุ่มมากเลยนะคะ ซาโลนะ แป๊บนึงนะ โอเคนะคะนี่นะ กันเนี่ยนุ่มนุ่มมากเลย ค่ะก็แท็ก ของแซมมี่นะ โอเคนะคะก็ผมเรา <laughs> อยู่กันขึ้นมากเลยเนาะ
ฟอร์มมันก็เล่นก็แต่ เล่นไอ้พวกนั้นไม่โดนเรื่อง
ขอดูก่อน
เนี่ยรถเรือไอ้เรือประมงไปแป๊บเดียวลาก
คือ นี่คือลายของเรานะ คือปกติเราเล่นลายโนแปดเราไม่ได้เล่นในนี้นะคะ โอเค บ๊ายบาย